สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่องของ fragment นะครับ ก็สืบเนื่องจากผมมาทำวิดีโอเรื่องการสอนการ fragment ไปหลายตอน แต่ว่าก็ทำไม่นานแล้วล่ะนะครับรูปแบบในการ generate มันก็ generate เพื่อใหม่นะครับ เพื่อตามเวอร์ชันของ Android Studio ผมเลยทำเวอร์ชันใหม่มานะครับ เพื่อ อาจจะมาช่วยนักพัฒนาที่เวลาไปดูวิดีโอชุดเก่าผม หรือตอนทำ fragment ขึ้นมาใหม่เนี่ยทำแล้วมันติดนะครับเอาล่ะผมกำลัง new project อยู่นะครับ แล้วก็จะเลือก template แบบ tab activity แล้วกัน ซึ่งมันมีการใช้เรื่อง fragment อยู่นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบ action bar นะครับ แล้วก็ with เขาเรียกว่า view pager เป็นแบบ tab แบบนี้นะครับ ผมกด finish นะครับ ก็ รอมัน generate ขึ้นมานะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างรอก็ไม่เสียเวลาผมเอาอธิบายนิดนึงก่อนว่าตัว fragment เนี่ยใน Android มันจะมี 2 เผ่าพันธุ์นะครับ คือ fragment ที่มันมากับตัว OS เลยพูดง่ายๆคือ bundle มากับตัว SDK กับ fragment นะครับที่มากับตัว App Compat หรือพูดง่ายๆเรียกว่า support นะครับ มันก็จะมี support V ต่างๆมานะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ย โดยปกตินักพัฒนาเนี่ยมักจะไม่ใช้ตัว standard มักจะใช้ตัวที่เป็น App Compat นะครับ เพราะว่าข้อดีมันคือว่าไม่ต้องรอให้ทาง user เนี่ยอัปเกรดตัวเวอร์ชันของ OS บนมือถือนะครับ เราสามารถ bundle นะครับฟีเจอร์ใหม่ๆ ลงไปในแอปได้เลย ที่ชื่อว่า App Compat หรือคือการ bundle library นะครับ ซึ่งมันก็รวม fragment เข้าไปด้วย โอเคไหมครับ ซึ่งมันก็รวม fragment ไปด้วย เอาละตอนนี้ผม new project ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ ในเคสนี้มันทำการ generate มา1 activity นะครับ ก็ใน activity ตัวนี้ที่เป็นลักษณะเชิงก็แท็บซึ่งในวิดีโอผมบางคนก็จะได้ดูอยู่นะครับ หรือบางคนหัดทำอยู่นะครับ ที่เป็นลักษณะเชิงแท็บสไลด์ ก็ผมทำการจำมาที่ตรงบริเวณ เขาเรียกว่า fragment ละกัน ในเคสนี้คุณจะเห็นว่านะครับ ตัวนี้มันจะมีการเขาเรียกว่าจำลองตัว placeholder fragment หรือว่าง่ายคือ fragment หลอกๆนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเรารันเนี่ยนะครับ เราได้เห็นว่าเหมือนกับมี panel ขึ้นมา ก็คือ panel ที่เหมือนกับเป็นหน้าซอยย่อยคือหน้าตรงนี้ ซึ่งแน่นอนครับ หลายคนไม่ต้องการแบบนั้น หลายคนต้องการสร้าง fragment ของตัวเองขึ้นมา ถูกต้องไหมครับ แต่เมื่อสร้างเสร็จปุ๊บ มันดัน error ทำไมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน error ได้ไงนะครับ ก็ในเบื้องต้นก่อน ผมขอดูซิว่ามันรันขึ้นอย่างนะครับ ตอนนี้เป็นเวิร์กช็อปเก่านะครับ เอาละเพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบตัวนี้ทิ้งนะครับ ก็ได้ ทำการ ตัวนี้ผมเอาทีเปลี่ยนจากลบทิ้งเป็นสร้างขึ้นมาใหม่ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เป็น log ผมขอเคลียร์ log ก่อน เอาละน่าจะมาละ ก็จะเห็นว่านี่คือหลักการของ fragment ถูกไหมก็คือสามารถที่จะทำการประยุกต์นะครับ เป็นลักษณะเชิงเหมือนกับซ่อนอยู่ในตัว view pager ได้นะครับ แล้วก็สไลด์ แล้วก็พูดง่ายเกี่ยวกับหลักการของการ reuse นะครับ คราวนี้ประเด็นคือเราต้องการสร้าง fragment ต่างหาก ผมก็จะทำการสร้างนะครับ ก็มาที่ตรงนี้คลิกขวานะครับ แล้วก็ new ครับ แล้วก็มาที่ตรงบริเวณ section fragment ผมจะเลือกเป็นแบบ blank นะครับ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งสำหรับหน้าใหม่นะครับ ที่ไม่เคยทำ fragment มาก่อน ผมแนะนำเลยว่าห้าม check box อันนี้นะครับ พวกนี้มันจะเกี่ยวเรื่องของการทำ method ที่ใช้ในการสื่อสารกับพวก activity นะครับ ในการดัก callback ซึ่งถ้าเกิดคุณยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ พยายามจะทำนะครับ อย่าติ๊กนะครับ ถ้าติ๊กก็คุณต้องมาทำการเขียนโค้ดเพิ่มด้วยนะครับแล้วนั้นทำการ assign ชื่อมัน สมมติผมตั้งชื่อว่าอะไรเดียเป็น JSON แล้วกันนะครับ เอาล่ะ ผมจะกด create ครับ เอาล่ะ มาทำการ generate fragment ให้นะครับ คราวนี้ผมจะลองทำการลบ fragment แบบที่เป็น bundle เข้ามานะครับ กับตัว activity ถูกไหมก็พูดง่ายทำการมองหา อันนี้คือ inner class ผมจะลบมันทิ้งนะครับปุ๊บเมื่อลบทิ้งแน่นอนบรรทัดที่ชื่อว่า get item ซึ่งเป็นบรรทัดที่ตัว view pager นะครับ adapter เนี่ย มันจะทำการขอให้คุณทำการ return fragment กลับไป มันจะ error นั้นทำไงล่ะนะครับ ผมก็ทำการเขาเรียกว่าลบตรงนี้ทิ้งซะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรครับ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า new นะครับ JSON นะครับ fragment เอาล่ะ ผมใส่คอมมาขึ้นไปนะครับ แต่จะเห็นว่ามัน error ทำไมมัน error ล่ะ โปรดสังเกตที่ตรง hint มันจะบ่งบอกว่ามันต้องการ fragment ที่เป็น support v4 แต่เองเนี่ยเสือก return fragment แบบที่เป็นธรรมดานะครับ แบบนี้ธรรมดา มันหมายว่าไง อย่างแรกก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะมีบอกว่าไอ้ฟังก์ชันเนี่ยมันต้องการ return fragment ใช่ไหมและหน้านี้ fragment ของมันเนี่ยที่ตรง import มันบอกว่าต้องการ v4 เห็นไหมครับ แต่ไอ้ class fragment ที่มัน gen ให้เรา มันเสือกกวนตีนนะครับ gen มาเป็น fragment แบบ standard พูดง่ายๆคือแบบที่มากับ OS ไม่ได้มากับตัว app compat วิธีการแก้คือลบมันทิ้ง ตรงนี้ทิ้งนะครับ ลบตรง import ทิ้ง มันจะ error เนื่องจากมันไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเอา fragment ตัวไหน เรากด alternate enter เพื่อทำการเลือกนะครับว่าจะเอาแบบไหน แน่นอนเราก็ต้องเอาแบบอะไรครับ v4 เพื่อมันทำการละเข้ากับแบบแรก โอเคไหมผมก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูก็จะเห็นว่า error หายละนะครับ ไม่มี error ถูกไหมเอาละผมจะลองสร้าง fragment สักตัวหนึ่งนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับสัก2ตัวดีกว่า ผมก็มาที่ตรง fragment อีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ผมสมมุติแล้วกันนะว่าเป็น JSON เป็น XML นะครับ ตรงนี้ uncheck ก่อนนะครับ ผมกด enter ครับ แน่นอนครับ ผมต้องทำการอะไรครับ ไปทำการลบตรงนี้นะครับ ก่อน แล้วก็ alternate enter import นะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เป็นเขาเรียกว่า support v4 นะครับ ในเคสนี้ผมต้องการจะดักใช่ไหมครับ ผมทำไว้แค่2 fragment นะครับ นั้น get count มันถามว่ามีกี่แท็บก็เปลี่ยนเป็น 2 นะครับ ตรงนี้ก็แน่นอนครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแค่ 2 เคสนะครับ อันหนึ่งก็เป็นอะไรครับ เป็น JSON นะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็นเขาเรียกว่า XML นะครับ ถัดมาตรงส่วนนี้ผมต้องทำเป็นลักษณะอะไรครับ switch case นะครับ ก็เนื่องจากจะทำการส่ง index มาให้เรานะครับ แล้วก็ทำการใส่ position index เข้าไป ปีกาเปิดครับ เริ่มเลยครับ case 0 นะครับ break ด้วยนะครับ อย่าลืม break นะ บางคนไม่ break มันกลายเป็นเปิด activity เปิด fragment เบิ้ลนะครับ break นะครับ จริงๆถ้าทีเบรกไม่ต้องก็ได้ในเคสนี้ผมลืมไปนะครับเพราะเราเล่น return เลยก็ใส่อย่างนี้เลยครับ ตรงนี้จะเป็น default ก็ได้เนื่องจากมันมีแค่2เคสก็ใส่ไป default ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา อันนี้ก็ต้องแก้ไปเลยครับ เป็น XML เห็นไหมหมูไหมอันนี้เราก็มาดูที่ layout นะครับ layout ที่เป็นตัว dummy เป็นตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ลบมันทิ้งได้ครับ ขณะที่ตรงนี้นะครับก็จะเห็นมันทำการเจนข้อความมา ผมจะลองแก้ข้อความตรงนี้เป็นคำว่า JSON นะครับ code mobile แล้วกันนะครับ จะได้ เห็นภาพง่ายๆนะครับ ว่าเป็น text หนึ่งตัว ในขณะที่ตรงนี้ก็ hide ไปเลยนะครับ ขออนุญาต hide ไปเลยก็เป็น XML เอาล่ะผมจะรันดูนะครับว่า มันสำเร็จไหมนะครับ error ตรงนี้บางทีก็ช่างหัวมันนะครับ ถ้ามันบางทีมันเพี้ยนอ่ะผมขี้เกียจไปไล่สาเหตุมันก็คือพูดง่ายๆผมจะดูแต่ผลลัพธ์ของจริงเท่านั้นนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่เสมอไปนะพูดง่ายๆก็ถ้ามีเวลาก็ดูก็ดีนะครับ เอาล่ะผมรันขึ้นมาแล้วก็จะเห็นว่า JSON ก็จะเป็น fragment ของ JSON ผมทำการสไลด์มาก็เป็น XML นะครับ และนี่ก็คือ ตัวอย่างการทำ fragment นะครับบน Android Studio แบบเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ผมรันด้วย Android Studio เวอร์ชัน1.5 อยู่นะครับ ก็หวังว่าคนที่อาจจะมีคำถามประมาณอย่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตโชว์ Facebook ของท่านท่านหนึ่งแล้วกันนะ ในกลุ่มของทาง codemobiles นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ประนามนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคือผมอยากจะตอบให้น้องเขาอะแต่ผมขี้เกียจตอบคำถามเดิมๆซ้ำๆผมก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยเห็นเพื่อนๆติดปัญหาแบบนี้เหมือนกันเนี่ยก็โพสต์คลิปเนี่ยให้เขาเลยบอกไปดูซะจะได้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็จะมีน้องท่านหนึ่งถามผมมานี่อันเดียวกันเลย เกิดอะไรขึ้นครับทำตามคลิปแล้วก็ยังไม่ได้นะ ก็ผมเห็นแบบนี้ปุ๊บลางๆก็เริ่มรู้ละมันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ ก็นั่นแหละก็โพสใส่เลยนะครับ หลังจากบันทึกวิดีโออันนี้เสร็จคงจะโพสเลยแหละ โอเคครับ สวัสดีครับ